ครับผมเถ้าแก่เราจะเป็นคนตัดให้เนาะ เสร็จแล้วให้ดู
여기 나온다.
ได้นะครับผม
오.
เนี่ยพวกนี้เราจะขยายไว้หมดนะครับ เนี่ย ได้แล้วหนึ่งต้นนะครับผม
이걸 자를까 이거? 놔둬 그냥?
เนี่ย
잘라?
เอาจะจุกลุ่มมาหรือว่าได้ตัว โอเคจัดแล้วนะครับผม เราก็จะได้จำนวนมากนะครับผม ได้สองต้น แล้วก็จะเอาตัวนี้ด้วยนะครับผม อย่างนี้เถ้าแก่เรา เกษตร ไม่มีมือถือกล้องให้นะครับก็เลยให้เถ้าแก่เขาตัดให้ เนี่ยเราก็จะขึ้นตามนี้ ไอ้สองต้นนะครับ เราจะขยายประมาณนี้นะครับ ทางสวนเรา ก็จะมีแม่พันธุ์ก็ไม่ค่อยมากนะครับเราก็ต้องทำลักษณะแบบนี้ เนี่ย
저
อเมรอนนะครับว่าไงฟิโล ตัวนี้ แป๊บนึงนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้สวยมากนะครับผมสวยมาก ให้เถ้าแก่เราเป็นคนตัดให้ซาจังนิมเป็นคนตัดนะครับ อันนี้อะไรนะ อิลืมฟิโล โดซินัมอะไรนะจังนิม Philo domesticum variegata วะ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมหนุ่มเกษตรก็ไม่เก่ง เนี่ยรากเยอะ รากก้อนหาย
여기다 잘라서 여기다 키울까? 여기다 묶어놓으면 자랄까?
ก็
어?
เกือบไปบนไหนสักนิม สวยมากนะครับผม แต่ไม่รู้ราคานะครับผม เพราะว่า ทางซังริมเราก็มีแม่พันธุ์อยู่แค่ไม่กี่ต้นนะครับ ก็จะตัดไว้ขยายไว้ก่อน ประมาณนี้ อันนี้เราก็จะเหลือไว้นะครับ เหลือแม่พันธุ์ไว้เดี๋ยวก็จะแตกยอดมาใหม่ เนี่ยเราก็ขยายได้สบายๆนี่นะครับผม แล้ววิธีการตัดนะครับผมเราต้องใช้คัตเตอร์เนาะ โอ้ <laughs> ยังมียอดหนึ่งอยู่ เนี่ย ลุงเสียก็ลืมเอา อันนี้ให้เท่าแก่ตัดให้นะครับ ลุงเสียเป็นคนถ่าย โอเค เอาไปหมดเลย ไปชมกันครับผมการตัดยังไงเราต้องใช้กรรไกรหรือใช้คัตเตอร์แต่หนุ่มเกษตรแนะนำก็คือเราต้องใช้คัตเตอร์นะครับผมถ้าคัตเตอร์มันจะดีก็คือ จะช่วยให้ แผลเขาไม่บอบช้ำนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ชื่ออาจจะไม่ชัดเจนนะครับพี่ๆเพื่อนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยหนุ่มเกษตรพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูสิตินัมอะไรไม่รู้ <laughs> ออซิกาต้าเวอร์ซิกาต้าอะไรประมาณนี้แหละ ผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยด้วย แต่ว่าจะมา ขยายให้ดูแล้วกัน สวัสดีครับ วันนี้น้องบีนะครับผมได้มาตัด พริกพิเศษ นะครับซึ่ง มันยาวมากแล้ว น้องบีเราก็ จะตัดไปขยายไว้ก่อนนะครับผม อันนี้พวกด่างพวกอะไรจะไม่ค่อยเยอะเนาะบางที ไม่มีด่างเลยก็มีบางต้น น้องบีก็จะตัดประมาณนี้นะครับผม ตัดไปเลยนะครับ อันไหนที่สวยๆที่สวยเราก็ จะขยายไว้ก่อน เพราะว่าไหนๆมันก็ส่งยังไม่ได้นะครับก็จะขอ ขยายไว้ก่อนแล้วกัน วันนี้ หนุ่มเกษตรกับน้องบีเรานะครับจะได้ ตัด พวก เดี๋ยว พวก Philo นะครับ อเมรอนหรืออเมรอนอะ พูดผิดพูดถูกนะครับผมแล้วก็จะเป็น Philo ไออะไรนะ domesticum variegata หรือ ชนิดต่างๆนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับผม ประมาณนี้น้องบีเราตัดอยู่ อันนี้เขาเรียกว่า Red Emerald หรือเปล่า ตัดนะครับอุ้ยตัดไปโดนใบเลย พลาดโดนใบ ถ้าตัดในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ย แผลเราจะได้ไม่บอบช้ำเนาะไม่ ที่สวนไม่มีปูนแดงนะครับผม ปูนแดงไม่มีเราจะใช้แบบระบบ ตัดแล้ว แช่น้ำวิตามินแช่น้ำเร่งราก นะครับ ตัดจะให้ช้ำ ที่ไทยเราก็มีปูนแดงเนาะแต่ที่นี่เถ้าแก่ไม่ได้สั่งมานะครับแต่ว่าถามว่ามีปัญหามีเน่าไหม มันก็ไม่ค่อยมีเน่านะครับถ้าทำถูกหลักลักษณะถูกวิธีการทำ นะครับแล้วก็ตัดไปประมาณนี้ เฉือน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 ไป แนะนำก็คือคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ดีที่สุดเพราะว่าแผลเขาจะได้ไม่ต้องบอบช้ำมากแต่ถ้ากรรไกรแบบนี้นะครับมันจะไม่ดี อันนี้รากมันจะมาหรือเปล่า การขยายนะครับผมมันจะมีอยู่ ที่หนุ่มเกษตรทำอยู่นะครับผม หนุ่มเกษตรก็จะทำอยู่2วิธีนี้นะครับหนุ่มเกษตรก็จะเอามาควบแน่น เนี่ยนะครับผมอันนี้ลมอาจจะไม่ค่อยดีต้องเอาให้ลมโป่งนะครับ โป่งจะถึงจะดีนะครับให้ลมมันพองเลยให้ถุงมันพองนะครับถ้าแบบนี้มันจะไม่ค่อยดีใบเสียได้นะครับผมพอใบมาชิดติดกับ ขอบถุงนะครับผม พวกไอน้ำพวกอะไรนะครับจะทำให้ใบเนี่ย นะครับ เสียได้เปื่อยได้เนาะเราก็ฉะนั้นเราต้องทำใหม่ นะครับ เนี่ยหนุ่มเกษตรก็จะเอาแบบควบแน่นนะครับตัดแล้วเอามา ลงดินเลย แล้วก็เอามาควบแน่นนะครับรดน้ำให้แฉะเลยเวลาเราปลูกลงดิน แล้วก็เอามาควบแน่นประมาณนี้ นะครับถึงจะ ได้ผลไว นะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับผมอันนี้เพื่อเป็นแนวทางแล้วกัน นะครับแล้วหนุ่มเกษตรจะเอาให้มันพองเลยเอาให้ถุงให้มัน มีลม ให้เยอะกว่านี้นะครับ เราต้องทำให้ลมมันโป่งขึ้นพองขึ้นให้เต็มที่นะครับ เพื่อจะให้ ใบของเราไม่เสียง่ายนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยหนุ่มเกษตรก็จะมี2วิธีแค่นี้แหละครับผม ก็จะอีกวิธีหนึ่งก็ นั่นแหละห่อด้วยสเปกนมอสแล้วก็เข้าห้องอบเรา อันนั้นก็ได้ผลดีนะครับผมหรือว่าจะแบบ ตัดแล้ว เราหาปูนแดง มาป้าย เพื่อกันเน่าแต่ทางหนุ่มเกษตรไม่มีปูนแดงนะครับผม ตัดแล้วก็ เอาลอยแห้งแล้วก็มาแช่น้ำแช่น้ำเสร็จก็ ห่อด้วยสเปกโนมอสนะครับ แล้วก็ใส่แก้วใส่อะไรใส่แก้วครอบเราแล้วก็ทำประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเนาะ โอ้อากาศร้อนมากนะครับผมวันนี้ แดดนะครับเพิ่งจะมีวันนี้แหละแดด ก็เลย วันนี้ไม่ได้ปิดม่านนะครับไม่ได้ปิดผ้าสแลม ปล่อยให้ต้นไม้เราได้รับแสงแดดก่อนไม่งั้นต้นไม้เราไม่สวยนะครับ เพราะว่าฝนตกติดต่อกันมา จะเป็นเดือนแล้วครับ แดด หุบโผ ประมาณนี้นะครับผม อากาศร้อนนะครับพี่เพื่อนหน้าฝนเนาะก็ควรดูแลต้นไม้เรานะครับอย่าให้แฉะมากถ้าแฉะมากก็จะ เชื้อราตามขึ้นมาแล้วก็ทำให้รากต้นไม้เน่าได้เนาะ นะครับ แล้วก็ดูแล ต้นไม้ที่เรารักให้ดีนะครับช่วงหน้าฝนระมัดระวัง พวกเชื้อรานะครับในรากในดินสำคัญนะครับถ้าแฉะมากยิ่งสำคัญยิ่งเนื้อมะพร้าวสับมะพร้าวละเอียดนะครับยิ่งจะทำให้ ต้นไม้เรา ติดเชื้อราได้ง่ายนะครับรากเน่าได้ง่ายนะครับเราก็ต้องมัน
ให้มาเอาแบ็ค30เปล่า
ดูแล นะครับ หนุ่มเสกก็ทำประมาณนี้นะครับผม
แบ็คนะ
เนี่ย
30 อันเปล่าแกบอกแบบเมื่อกี้ใช่ไหม แกยังไม่ได้บอกแกนะ
พอแล้ว แบกโอ้ยอันขี้ให้นะ
เอา30เอาแบบชัวร์ๆเอาแบบดูดีดูดีหน่อย
โอ้ยมันมีแล้วหาใส่แล้ว เยี่ยมไปเข้าเบิดแล้ว
บอกแล้วมันไม่มีไหมแกบอก
เรื่องมัน
ต้องคัดออก
30 อัน
นะครับ มันไม่เหมือนกันเราต้องคัดออก
อีห่านี่ไม่ใช่ตอนนี้อีก
คัดตัวนี้ ตัวนี้ ตัวเดียวกัน เราต้องคัดชนิดนะครับ แบ่งกันออก ไป ตัวไหนอีกตัวนี้ เสร็จก็เอามารวมกันเลยมันก็เลย ไม่ค่อยดีนะครับผมเราต้องแยกกันออก เราจะรู้ว่าชนิดไหนเป็นชนิดไหน อากาศร้อนมาก งงแล้ว รู้ตัวไหนตัวไหน เราจะสังเกตได้ว่า Red Emerald เราจะก้านสีชมพูนะครับก้านสีแดง เนี่ย ตัวนี้จะ ออกแดงนะครับก้านสีแดงแต่ตัวนี้จะเป็น แดงก็แดงไม่มากนะครับผมข้างหลังจะต่างกันเนาะ แต่ลักษณะใบคล้ายๆกันคล้ายๆ Philo Red Emerald คล้ายๆกัน พูดผิดพูดถูกก็ เดี๋ยวว่ากันนะครับผม หนุ่มเกษตรก็ไม่เก่งนะครับแค่มา ทำให้เป็นแนวทาง สำหรับพี่เพื่อน มือใหม่ เออไลท์เรา นะครับ ใส่เพื่ออะไร หนุ่มเกษตรก็ยังงงว่าใส่เพื่ออะไร เพื่อที่จะ ระบายน้ำคล่องนะครับบางทีอย่าให้มันน้ำขังนะครับเราก็ต้องเจาะดูเจาะรูเจาะรู ใส่ไว้พอรากพออะไรชนชายก็เราจะได้เห็นได้ง่ายด้วย ก็ทำไปครับผมดัดแปลงไป ทำยังไงก็ได้ให้มันได้ผลนะครับไม่ต้องมีหลักการอะไรมากมาย ใส่รองท้องนะครับ นะครับ แบ่งปันได้นะครับผมถ้าใครอยากจะได้เนาะ เดี๋ยวให้หนุ่มเกษตรได้ขยายไว้เยอะก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเค เสร็จประมาณนี้นะครับ เนี่ยน้ำเขาจะลงอยู่ตรงนี้เราจะได้รู้ว่ามีน้ำหรือไม่มีน้ำนะครับผมถ้าเราใส่ตรงนี้เราจะได้รู้นะครับ เพราะว่าใส่รองท้องเข้าไปเนาะใส่รองพื้นไป เราก็ต้องเจาะ นะครับ แล้วก็เช็คดูได้นะครับให้เขาชื้นอยู่ตลอดเวลา นะครับ แล้วก็ไปเปิดดูได้ เนี่ยรากจะได้ออกไวๆ ตัวนี้ตัวเดียวกัน
โทรโทรแล้ว
หืม
โทรแล้วออกมาได้แล้ว
มันไม่มีแล้วมีแต่ขี้เหร่
นี่เนาะ ไม่หาใส่แล้ว เห็นไหมบ่ล่ะนี่ ตายแล้วตายแล้ว
เวลาเราอัดนะครับอย่าให้แน่นมาก ใส่ โอเคประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ก็เราก็ต้องเจาะ นะครับอย่าให้น้ำขังถ้าน้ำขังแล้วทำให้เน่าได้เนาะ สวยไหมครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ อัปเดตนะครับมาให้ชมบรรยากาศ ในการทำงานนะครับ หรือว่าพี่ๆเพื่อนท่านไหนเห็นแนวทางแล้วนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ในต้นไม้ของตัวเองที่ตัวเองอยากได้ที่ตัวเองอยากจะพัฒนาอยากจะขยายพันธุ์ นะครับผมอยากจะขยายให้ได้จำนวนมากนะครับเราก็เอาแบบวิธีง่ายๆไม่ต้องมีอะไร หลายขั้นตอนหลายอย่างนะครับผมแค่ตัดมาแล้วก็ ทำอย่างหนุ่มเกษตรเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไป นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าหนุ่มเกษตรจะทำอะไรนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตาม กันต่อไปนะครับผมใน ทุกๆคลิปนะครับหนุ่มเกษตรจะลงเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้มาครับ อย่างเดียวนะครับส่วนมากเป็นส่วนมากนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ